ไข่มดแดง
ไหนจ้าเลือกได้จ้า
แมงนี่เท่าไหร่จ้าถุงเท่าไหร่
ถุงละห้าสิบถุงละร้อยจ้า
ถุงละห้าสิบถุงละร้อยนะครับผม ถุงละห้าสิบถุงละร้อยเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันครับผมถุงละห้าสิบถุงละร้อย
ช่องตามลุงใหญ่ไปดู
อ๋อ นี่ขีดละสามสิบนี่ปูเป็นเอาไปดองครับส้มตำ
ขีดละหกสิบบาท
อ๋อตั๊กแตนนี่นะครับผมขีดละหกสิบบาทซื้อไปทอดกินเพราะว่าอร่อยมากเลยคนอีสานชอบกิน แซ่บอยู่นะ ตั๊กแตนนะครับผม ผู้ใดอยากมาแล้วก็มาที่นี่นะครับผม ตลาดเช้าวันอาทิตย์ มหาชัยเมืองใหม่ถนนพระรามสองครับผม เขามีรกวัวขายด้วยครับที่นี่โลเท่าไหร่จ๊ะ โลสามร้อยรกวัวใครชอบกินมาเลยครับผม ซิลห้าสิบ สวัสดีครับผมตอนนี้ลุงอยู่ที่มหาชัยเมืองใหม่แต่เป็นตลาดของป่านะครับผมมาจากหลากหลายจังหวัดทั้งภาคอีสานและภาคกลางนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าที่เนี่ยมันมีของป่าเยอะแยะมากมายขนาดไหนนะครับผมเพราะว่าเยอะจริงๆมีของป่าที่เราไม่อาจจะเราไม่ค่อยเคยเคยเห็นนะครับผม ถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงในการทำคลิปด้วยครับผม ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไก่บ้านนะครับผมไก่บ้าน อร่อยมากครับผมไม่ นี่ตัวร้อยห้าสิบ นะครับผมไก่ไทย ส่วนอันนี้โลร้อยเจ็ดสิบ เอา มีเห็ด เห็ดที่ขายยังไงจ๊ะ
ขีดละสามสิบค่ะ
อันนี้สามสิบนะสามสิบนะ มีทุกอย่างแปลกๆใหม่ๆ ร้อยห้าสิบ
ยังค่ะ
อันนี้หน่อไม้ทุบนะครับผมไปแกงนะครับห้าสิบบาทของสดๆเลยครับผม
เอาไปแกง
อันนี้อย่างไม่รู้ อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับผม ถุงเท่าไหร่นี่
ยี่สิบบาทจ้าสามถุงห้าสิบอันนี้ก็ยี่สิบ
อันนี้ ยี่สิบครับผมอันนี้ถุงละยี่สิบทุกอย่างถุงละยี่สิบหมด สามถุงห้าสิบ
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็ยี่สิบ สามถุงยี่สิบ อันนี้ก็ถุงละยี่สิบ สามถุงห้าสิบเหมือนกันครับผม อันนี้ก็เหมือนกัน เบาเด้อเจ็ดสิบบาท อันนี้แก้วบ้านๆนะครับผมแก้วเดิมๆโลละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ถุงละยี่สิบเหมือนกันครับผม นี่ก็ซาวเหมือนกัน สามถุงห้าสิบ นี่ก็ซาว ซาวเหมือนกัน เหลือบ้านๆก็ซาว ฟักทองอ่อนนี่โลเท่าไหร่
โลละห้า
เอาไปแกง
จะเอาไปแกง
ห้าสิบบวกก็แล้วบวกป่ะฮะ
หัวก็เอาไปแกงก็ได้ค่ะ
ห้าสิบเหมือนกัน
อร่อยนะคะ
นี่ไก่ไทยนะครับผมร้อยห้าสิบ ส่วนอันนี้นี่ไก่ไทยเหมือนกันแต่ตัวเล็กอ่อนๆโลละร้อยเจ็ดสิบ
ห้าสิบบาทจ้า
ถุงละร้อยนะครับผม
น้ำไม่สด
ละร้อยครับผมแก้วบ้านแก้วดำ อ๋อน้ำดอกไม้นี่ก็ร้อยหนึ่งเหมือนกันมาจากศรีสะเกษบอก บอก ร้อยเหมือนกันนะม่วงเบา นี่ก็เบา ร้อยหนึ่งเหมือนกัน นี่ก็ร้อยหนึ่งเหมือนกันครับผม ของป่าทั้งนั้นเลยครับผม ซาวบาท น้ำยานาง เห็ด นี่เอิญเห็ดยังครับนี่ เห็ดขอน ห้าสิบบาทเป็ดเชอรี่ครับผมตัวโลละร้อยห้าสิบบาท กำลังย่างอยู่เลยครับผม
ย่างใหม่ๆ
ตรงนี้เลยกำลังย่างอยู่ครับผมเป็ด เป็ดเชอรี่โลละหนึ่งร้อยห้าสิบ
สิบบาทสามถุงห้าสิบ
บาท ไข่หำ
ให้ทำ
ไข่ผำ
อันนั้นน่ะสาหร่ายอีสาน
สลายน้ำโขง
ค่ะสาหร่ายน้ำโขง
น้ำโขงห้าสิบบาท แซบอยู่เด้ อันนี้ยิ่งแซบกระซี
เจ้าอยู่ส่องไหนไอ้
เอิ้นอย่างนี่
บาซิลแก้ว
โอ้นี่ซิวแก้วจังสีแซบอยู่ นี่ หอยเชอรี่บอก
จ้า บอกเรามาถ่ายปลาส้มกับไส้กรอก ล้างแกะหัวเรียบร้อย
ไอ้นี่เอิ้นอย่างนี่
อันนั้นหนังวัวค่ะ
อ๋อ ได้ยินเขาเอิ้นอยู่แต่นี่เพิ่งเคยเห็นนะนี่คือหนังวัวนะครับห้าสิบบาท
สวยๆค่ะ
ห้าสิบบาท
หนังวัวแท้
หกสิบบาทหอยขม มีปลาดุกมาจากศรีสะเกษปลาดุกนา
โลละร้อยห้าสิบค่ะมาจากกาฬสินธุ์
โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเนื้อสีเหลืองครับผม อ๋ออันนี้เป็นไก่เป็นไก่ไทยนะครับผมโลละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ไก่บ้าน
ไก่บ้านนะครับผมไก่บ้าน
อร่อยมาก
อร่อยมากเขาบอกแม่ค้าบอกอร่อยนะครับเนื้ออร่อยอร่อยกว่าไก่ที่ขายในตลาดแน่นอนครับผม มาจากบ้านๆเลยนะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมตลาดเช้าๆแล้วก็เป็นอาหารบ้านๆมาที่นี่นะครับผม มหาชัยเมืองใหม่ถนนพระรามสองครับผมเช้าวันอาทิตย์ ไก่นี่เท่าไหร่ครับผม
ไก่โลละร้อยเจ็ดสิบไก่บ้านค่ะ
อันนี้เป็นไก่บ้านนะครับร้อยเจ็ดสิบบาท โอ้หนังตึง ไม่มีกลิ่นนะ
ไก่บ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเคนะ มาจากศรีสะเกษแมนบอ
กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อนี่มาจากกาฬสินธุ์โอ้มาจากหลากหลายภาคอีสานเนาะ นี่มาจากกาฬสินธุ์นะครับผมโลละร้อยเจ็ดสิบบาทไก่สาว ครับผม ร้านนี้นะครับผมมาจากกาญจนบุรีนะครับผม มาดูครับผมมันคืออะไรปลาบึกครับปลาบึกแท้ โลละสองร้อย ที่นี่นะครับผมมหาชัยเมืองใหม่ถนนพระรามสองนะครับผมเป็นตลาดเช้าวันอาทิตย์ที่จะมีแต่พวกอาหารป่าจากหลากหลายจังหวัดทั้งภาคอีสานและภาคกลางร้านนี้นะครับผมปลาบึก ปลาบึกตัวนี้นะครับผม มาจากกาญจนบุรี โลร้อยเจ็ดสิบครับผมไก่ไทยบ้าน มีหลากหลายนะครับผม ไก่ไทยบ้านนะครับผมโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทไก่สาว เป็ดตัวนี้ย่างแล้วนะครับผม เผาหนังให้แล้วนะครับผมเขาเผาหนังให้แล้วโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เป็ดเชอรี่ ส่วนอันนี้เป็นเป็ด เป็ดบ้านๆนะครับผมยังไม่ได้เผาหนังนะครับผมโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่เป็นเอ่อเป็ดหรือไก่มาจากโรงงานนะครับผมจากชาวบ้านบ้านชนบทชนบทเอาเข้ามาขายครับผม
พี่ปูอ่ะ ขีดละสามสิบ
อ๋อนี่ขีดละสามสิบนะปูเป็นเอาไปดองครับส้มตำ
บ่อยไหมจ๊ะ
อันนี้เป็นแก้วดำนะครับผมโลละเก้าสิบบาทเป็นมะม่วงบ้านๆโบราณไม่ใช่แก้วขมิ้นนะครับผมไม่ใช่แก้วขมิ้นนะครับผมรสชาติจะอร่อยมากโลละเก้าสิบบาท
สามสิบค่ะ
นี่ถุงเท่าไหร่ครับผม อ๋อพวกนี้ถุงละสิบบาทนะครับผม นี่ก็สิบบาทเหมือนกันนะครับผม นี่ก็สิบบาทครับผม
เผาไฟตำ
นี่ก็สิบบาทครับผม เป็นแมงดาที่มีกลิ่นฉุนตัวผู้หมดเลยครับตัวละแค่สามสิบบาทเองนะครับผม ของแท้นะครับผม เราซื้อไปตำเองนะครับได้กิน กินแมงดาแท้ๆนะครับผมดีกว่าที่อยู่ในกระปุกแล้วผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแต่อันนี้ของแท้แน่นอนเลยครับผม นะครับผมที่นี่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ถนนพระรามสองเช้าวันอาทิตย์นะครับผมมีอาหารป่าจากหลากหลายจังหวัดสดๆใหม่ๆเข้ามาเลยครับผม นั่ง
หนังวัวกิโลละ ร้อยหกสิบบาทครับ
ร้อยหกสิบนะ
ครับ
ยานางนั่นแหละครับผม
ยะนางยี่สิบบาทครับ
นี่มาจากจังหวัดไหนพ่อค้า
กาฬสินธุ์ครับมาจาก
ฮะ
จากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
มาจากกาฬสินธุ์บอกโอ้ฉันก็มาจากกาฬสินธุ์นั่นมาจากกาญจนบุรีนั่นมาจากศรีสะเกษ
ครับ ใช่ใช่ ส่วนส่วนมาก ส่วนมากห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับกาฬสินธุ์
อ๋อครึ่งนึงเป็นกาฬสินธุ์เลยนะ
ใช่ครับ
ของกาฬสินธุ์น่ะอร่อยดูเดี๋ยวผมชอบดู
เพราะว่าของของเรามาใหม่ใหม่สดๆเลยครับ
เพราะว่า ยังไก่ยังเป็ดเขาก็ฆ่าใหม่ๆมาเลยใช่ไหมครับผมโชคดีละรู้แหล่งแล้วจะได้มากินที่นี่ของอร่อยๆขอบคุณนะครับ
ใช่ครับใช่ มี ครับมีวันอาทิตย์วันเดียว
วันอาทิตย์วันเดียวนะขอบคุณครับผม
ครับคุณครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับผม เขากินก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่อร่อยกว่าถ้าไปต้มข่า ก้อนเล็กดีกว่า เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อข่าอ่อนนะครับผมที่เรามาทำต้มข่าอ่อนๆอร่อยอร่อย ครับผมอันนี้เป็นแก้วดำนะครับผมแก้วพันธุ์โบราณไม่ใช่แก้วขมิ้นนะครับผมอร่อยมากอร่อยมากๆนะครับพันธุ์นี้ โลละหนึ่งร้อยบาท มีมะกอกด้วยครับผมมะกอก สิบเหมือนกัน จะเหมือนเหมือนกันทุกเจ้านะครับผม นี่ก็เหมือนกันครับผมตัวผู้ร้อยห้าสิบ ตัวนั้นถ้าเป็นตัวเมียโลละร้อยเจ็ดสิบครับผม เขามีรกวัวขายด้วยครับที่นี่โลเท่าไหร่จ๊ะ โลสามร้อยรกวัวใครชอบกินมาเลยครับผม ซิลห้าสิบ นะ
ใช่ค่ะ มาด้วยกันนะ
แผ่นละสิบบาท
ใช่ค่ะแผ่นละสิบบาท
มีเยอะเลยครับผม อาหารป่า น้องวัวโลสามร้อย มีเป็ดกับไก่เยอะมากเลยครับผม
สิบ
อ๋อกุ้งเต้นขีดละห้าสิบมาใหม่ๆเลยครับผม
ขีดละห้าสิบบาทครับ
มาใหม่ๆเลยครับผมกุ้งเต้น ของป่าที่นี่นะครับใหญ่มาก
ขีดละหกสิบบาท
อ๋อตั๊กแตนนี่นะครับผมขีดละหกสิบบาทซื้อไปทอดกินเพราะว่าอร่อยมากเลยคนอีสานชอบกิน แซ่บอยู่นะ ตั๊กแตนนะครับผม ผู้ใดอยากมาแล้วก็มาที่นี่นะครับผม ตลาดเช้าวันอาทิตย์ มหาชัยเมืองใหม่ถนนพระรามสองครับผม
ลูกตะวันนี่ ห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาท อันนี้เดียว
อันนี้โลเท่าไหร่ครับอันนี้ถุงเท่าไหร่นี่
เอ้ยราคาโลเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบครับ
อ๋อร้อยแปดสิบแล้วเนี่ย
ขีดขีดขีดละ ขีดละเจ็ดสิบบาทโลละเจ็ดร้อย
อันนี้ อันนี้โลละเจ็ดร้อยนะครับผมน่ากินมากไข่มดแดง เจ้านี้ร้อยแปดสิบนะครับผมไก่ตัวละโลละร้อยแปดสิบครับร้อยแปดสิบบาทไก่บ้านนะครับผมอร่อยอร่อย ไข่มดแดง
ไหนจ้าเลือกได้จ้า
แมงนี่เท่าไหร่ครับถุงเท่าไหร่
ถุงละห้าสิบถุงละร้อยจ้า
ถุงละห้าสิบถุงละร้อยนะครับผม ถุงละห้าสิบถุงละร้อยเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกันครับถุงละห้าสิบถุงละร้อย ตลาดตลาดของป่านะครับผมเช้าวันอาทิตย์ที่มหาชัยเมืองใหม่ถนนพระรามสองของมีของป่านะมาจากต่างจังหวัดทั้งภาคอีสานและภาคกลางมากมายถ้าเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับผม
เพิ่มเติมครับผม ช่อง ตามลุงใหญ่ไปดู
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ของป่านี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ถนนพระรามสองมีเฉพาะเช้าวันอาทิตย์นะครับผมมาจากทั้งภาคกลางและภาคอีสาน